สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะสำหรับกิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรงนั่นเองนะคะกับคุณครูอีฟเช่นเคยนะคะวันนี้กิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรงคุณครูอีฟมีกิจกรรมให้เด็กๆได้เคลื่อนไหวกันด้วยนะคะนั่นคือการเคลื่อนไหวตามจังหวะเสียงกลองนั่นเองค่ะให้เด็กๆเคลื่อนไหวโดยจะมีทิศทางในการเคลื่อนไหวที่แตกต่างกันนะคะอ่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาฝึกเคลื่อนไหวไปพร้อมๆกันกับคุณครูอีฟเลยนะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะท่าที่หนึ่งคุณครูอีฟจะให้เด็กๆกระโดดไปข้างหน้าสามก้าวและกระโดดข้างหลังสามก้าวและด้านซ้ายด้านขวาอย่างละสามก้าวนะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกระโดดพร้อมๆกันเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม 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 อ่าเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆได้ฝึกกระโดดเพื่อให้ร่างกายของเราแข็งแรงนั่นเองค่ะอ่าสำหรับกิจกรรมการเคลื่อนไหวตามจังหวะนั่นเองนะคะแล้วคุณครูอีฟจะพาเด็กๆไปผ่อนคลายกล้ามเนื้ออ่าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะสำหรับกิจกรรมกลุ่มใหญ่ของวันจันทร์นะคะ กิจกรรมกลุ่มใหญ่วันนี้นะคะ คุณครูอีฟจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องน้ำนั่นเองนะคะ น้ำคืออะไรและน้ำมาจากที่ไหนนั่นเองนะคะ เด็กๆทราบหรือเปล่าคะว่าน้ำที่เด็กๆใช้ดื่มใช้อาบในทุกๆวันน้ำมาจากที่ไหนกันบ้าง วันนี้คุณครูอีฟจะพาเด็กๆมาเรียนรู้กันนะคะว่าน้ำมาจากที่ไหน แต่ก่อนอื่นคุณครูอีฟจะพาเด็กๆไปฝึกท่องคำคล้องจองกันก่อนนะคะอ่าวันนี้คุณครูอีฟจะพาฝึกท่องคำคล้องจองเรื่องน้ำนั้นสำคัญมาก ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วให้เด็กๆท่องตามคุณครูอีฟเลยนะคะอ่าพร้อมแล้วไปกันเลยคำคล้องจองน้ำนั้นสำคัญมากน้ำใสไหลเย็นกระเซ็นซ่านจากห้วยทานบึงหนองลำคลองใส สู่ทะเล มหาสมุทรใหญ่ ผ่านพงไพรโขดเขา รำเนาทาน คนพืชสัตว์ ต่างร้องต้องการน้ำ เพื่อใช้ทำไร่นาทำอาหาร ดื่มอาบเย็น เล่นสนุก สุขสำราญ ประหยัดไว้ใช้นานๆ ทุกบ้านเอ่ย เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆทราบหรือยังคะว่าน้ำนั้นสำคัญและมีประโยชน์อย่างไรนะคะอ่าเด็กๆฝึกท่องคำคล้องจองเด็กๆจะได้ทราบเลยนะคะว่าความสำคัญของน้ำจะอยู่ในเนื้อหาของคำคล้องจองนี้เลยนะคะอ่านั่นก็คือ น้ำก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาโดยธรรมชาตินั่นเองนะคะอ่าทีนี้เด็กๆทราบแล้วว่าน้ำเป็นสิ่งที่โปร่งใสไม่มีรสชาตินะคะและไม่มีกลิ่นอ่าแล้วก็ไม่มีสารเคมีนั่นเองนะคะซึ่งส่วนหลักๆแล้วก็จะมาจากลำธารแม่น้ำมหาสมุทรและยังเป็นของเหลวในสิ่งมีชีวิตอ่านอกจากจะเกิดขึ้นเองโดยตามธรรมชาติแล้ว อย่างเช่นแหล่งน้ำนะคะ ยังมีลักษณะของการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของน้ำตามภาชนะต่างๆที่เราใส่ด้วยนะคะอ่ารวมทั้งยังมีการไหลของน้ำจากที่สูงลงมายังที่ต่ำอย่างเช่นน้ำตกนั่นเองนะคะอ่าถ้าเด็กๆอยากรู้ว่าการเปลี่ยนรูปของน้ำตามภาชนะต่างๆเด็กๆสามารถเทน้ำใส่ในภาชนะที่เด็กๆต้องการตามรูปร่างแล้วนำไปใส่ตู้เย็นนะคะเด็กๆก็จะเข้าใจและก็ได้เห็นชัดเจนมากขึ้นนะคะถ้าเด็กๆอยากชัดเจนกว่านี้ให้เอาไปใส่ช่องแช่แข็งนั่นเองนะคะพอเด็กๆแกะแกะออกมาเด็กๆก็จะพบว่าก้อนน้ำแข็งจะมีลักษณะเป็นรูปทรงต่างๆตามภาชนะที่เด็กๆใส่เข้าไปนั่นเองค่ะค่ะแล้วก็ทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าน้ำเกิดขึ้นมาจากที่ไหนนั่นก็คือน้ำก็มาจากแม่น้ำลำคลองนั่นเองนะคะซึ่งเกิดขึ้นโดยธรรมชาติของสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะอ่าทีนี้รู้ไหมคะว่าน้ำมีประโยชน์แล้วก็สำคัญต่อการดำรงชีวิตของเราอย่างไรบ้างนั่นเองนะคะเรา จะใช้น้ำในการทำประโยชน์อย่างเช่น เอาไว้ดื่มกิน ใช้รดน้ำต้นไม้ ใช้ล้างจาน ใช้กวาดใช้ถูบ้าน อ่า ใช้แปรงฟัน เห็นไหมคะว่า ประโยชน์ของน้ำมีหลากหลายเลยนะคะ ที่เป็นส่วนหนึ่งในการใช้น้ำ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆใช้น้ำเด็กๆจะต้องรู้จักประหยัดน้ำด้วยนะคะ เพื่อให้มีน้ำไว้ใช้ได้นานๆนะคะ อ่า คุณครูอีฟก็มีกิจกรรมต่อไปให้เด็กๆทำด้วยค่ะ วันนี้คุณครูอีฟจะพาเด็กๆมาฝึกออกเสียงคำศัพท์นั่นเองนะคะ วันนี้คำศัพท์ของคุณครูอีฟให้เด็กๆฝึกออกเสียงไปพร้อมๆกันเลย water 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 แปลว่าน้ำนั่นเองค่ะ อ่า เด็กๆฝึกออกเสียงทุกๆครั้งเด็กๆจะได้จำได้และเก่งขึ้นนั่นเองค่ะ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่และสลับและสลับกันไป และสลับและสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ สวัสดีค่ะ พบกันกับคุณครูอีฟเช่นเคยในกิจกรรมสร้างสรรค์ของเราวันจันทร์นี้นะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ของวันจันทร์นี้คุณครูอีฟจะให้เด็กๆมาฝึกกล้ามเนื้อมือมัดเล็กของเด็กๆนั่นเองนะคะ นั่นก็คือการปั้นดินน้ำมันนะคะ ก่อนอื่นคุณครูอีฟจะต้องให้เด็กๆเตรียมวัตถุดิบหรืออุปกรณ์นั่นเองนะคะ อุปกรณ์ในการปั้นวันนี้ก็จะมีดินน้ำมันนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆฝึกปั้นดินน้ำมันนะคะ ดินน้ำมันเด็กๆอย่าเอาเข้าปากเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าไม่ใช่อาหารสิ่งเป็นสิ่งที่อันตรายนั่นเองนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมล้างมือให้เรียบร้อยด้วยนะคะ อ่า วันนี้เป็นการปั้นดินน้ำมันเป็นรูปต่างๆ อ่า วันนี้ให้เด็กๆฝึกปั้นตามจินตนาการเลยนะคะ เด็กๆอยากปั้นรูปอะไร ถ้าเด็กๆปั้นเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมถ่ายภาพสวยๆส่งมาให้คุณครูอีฟชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูอีฟต้องลาไปก่อน พบกันกิจกรรมถัดไปในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ